ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทรงประทานชีวิตใหม่ให้กับเรา ขอบคุณพระองค์ สำหรับความรัก ที่อัศจรรย์ ความรักที่ ประหลาด ความรักที่ไม่เหมือน ที่โลกนี้ บัญญัติไว้ พระบิดาเจ้าค่ะ ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์ ด้วยใจของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่เคยได้รับ ความรักแบบนี้ จากใคร ก่อนนี้ข้าพระองค์เคยคิดว่า ทำไม ข้าพระองค์จึงไม่เคยได้รับ และข้าพระองค์ก็เคยคิด ต่อว่าคนอื่น ว่าเขาเป็นคนที่ เห็นแก่ตัว แต่วันนี้ข้าพระองค์เข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ เราทุกคน ไม่สามารถ ที่จะรักเหมือนที่พระองค์ทรงรักเราได้ เราเป็นคนบาป เราขัดสน เราขาดแคลน ข้าพระองค์จึงไม่แสวงหาความรัก หรือสิ่งใดๆจากมนุษย์อีก ข้าพระองค์แสวงหาจากพระองค์ ผู้ทรงหยิบยื่นให้กับข้าพระองค์ ในวันที่ข้าพระองค์ไม่สมควร ที่จะได้รับ ข้าพระองค์หยาบคาย ก้าวร้าว เห็นแก่ตัว วันที่ข้าพระองค์เป็นเช่นนั้น พระองค์ก็บอกกับข้าพระองค์ว่า พระองค์ทรงรัก ข้าพระองค์ประหลาดใจเหลือเกิน ว่าทรงรักข้าพระองค์ได้อย่างไร ในเมื่อพระองค์เป็นพระเจ้า และพระองค์ก็รู้หมดว่า หัวใจของข้าพระองค์เป็นยังไง ความคิด จิตใจของข้าพระองค์เป็นยังไง ข้าพระองค์ทำอะไร ไม่มีสิ่งไหนเลย ที่ปิดซ่อน ไว้จากพระองค์ได้ ข้าพระองค์ไม่สมควรที่จะได้รับ แต่ข้าพระองค์ก็ปรารถนา ที่จะได้รับสิ่งนี้ และข้าพระองค์ก็เรียนรู้ที่จะรับ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พระองค์เปลี่ยนหัวใจของข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์ เริ่มคิดถึงคนอื่น เวลานี้ ข้าพระองค์เข้ามาหาพระองค์พระเจ้าค่ะ ขออยู่ใกล้พระองค์ ขออยู่ใกล้พระองค์ พระบิดาเจ้าค่ะ ไม่มีที่ไหนที่น่าปรารถนาไปกว่า ที่ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ และไม่มีข้อจำกัดใดๆเลย สำหรับคนที่แสวงหาพระองค์ ที่จะพบพระองค์ได้ ไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องใช้วีซ่าพาสปอร์ต ไม่ต้องตองไม่ต้องจองตั๋ว ก็สามารถที่จะเข้าไปหาพระองค์และพบพระองค์ได้ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่พระเจ้าค่ะ เพื่อเข้าเฝ้าพระองค์ เพื่ออยู่ใกล้ชิดพระองค์ เพื่อขอพบพระองค์ พระเจ้าที่ข้าพระองค์ ไม่มีวัน ที่จะเอื้อมถึง หรือรู้จัก แต่พระองค์ทรงทำให้ข้าพระองค์ ได้รู้จักพระองค์ ได้สัมผัสพระองค์ และข้าพระองค์มีประสบการณ์ ที่ทรงยืนยันกับข้าพระองค์ว่า ทรงพระชนอยู่ และทรงเป็นพระเจ้า ข้าพระองค์เชื่ออย่างหมดหัวใจ ว่าพระองค์ยังทรงอยู่ ขอบพระคุณพระเจ้า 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 ที่ไม่ทรงละทิ้งข้าพระองค์เลย ทรงอยู่ใกล้ ขอบพระคุณพระเจ้า เวลานี้ข้าพระองค์เพียงแค่ต้องการ เข้ามาใกล้พระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้เข้าไปใกล้พระองค์ ในที่ที่บริสุทธิ์ของพระองค์ ในอภิสุทธิสถาน ในที่ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ โดยวิญญาณของข้าพระองค์ มนุษย์ จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้อย่างไร หากยังมีชีวิตและยังมีลมหายใจ แต่ข้าพระองค์เชื่อว่า ด้วยวิญญาณของข้าพระองค์ในเวลานี้ ข้าพระองค์สามารถเข้าไปใกล้พระองค์ ในที่ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ ข้าพระองค์ ขอเข้ามา ด้วยการปกคลุม ของพระโลหิต ของพระเมษโปดก ปกคลุมข้าพระองค์ด้วยพระโลหิต อันประเสริฐ เพื่อให้ข้าพระองค์สามารถเข้าไปเฝ้าพระองค์ได้ ข้าพระองค์ปรารถนา การเยียวยารักษา ข้าพระองค์ปรารถนา การสำแดง ข้าพระองค์ปรารถนาจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น ข้าพระองค์ปรารถนา ความรักของพระเจ้า ที่ข้าพระองค์จะสามารถรักคนอื่นได้ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนา ความช่วยเหลือจากพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาทุกสิ่ง ข้าพระองค์ปรารถนาทุกสิ่งจากพระองค์พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ปรารถนาความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก ข้าพระองค์ปรารถนาพระคุณ ข้าพระองค์จะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ข้าพระองค์จะทำสิ่งดีไม่ได้เลย ถ้าปราศจากพระคุณ พระคุณของพระองค์ช่วยให้ข้าพระองค์สามารถทำสิ่งที่ ข้าพระองค์ไม่มีทางที่จะทำได้ พระคุณของพระเจ้าช่วยให้ข้าพระองค์กลายเป็นคนใหม่ พระคุณของพระเจ้า ให้กับคนที่ไม่สมควรได้รับ ให้กับคนที่อ่อนแอ พ่ายแพ้ แต่ร้องเรียกหาพระองค์ และต้องการพระคุณของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานพระคุณของพระองค์ให้กับทุกคน ที่อ่อนแอ ที่พ่ายแพ้ แต่ร้องเรียกหาพระองค์และต้องการพระคุณจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ทุกอย่าง ที่จะทำให้ น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์มีอย่างบริบูรณ์ ข้าพระองค์จะไม่อยู่อย่างคนที่พ่ายแพ้ อ่อนแอ ข้าพระองค์จะไม่อยู่อย่างคนที่เห็นแก่ตัว ข้าพระองค์จะไม่อยู่ไปเพียงวันๆ ข้าพระองค์จะไม่อยู่เพื่อตัวเอง แต่ข้าพระองค์จะอยู่เพื่อองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้า ขอพระองค์เมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ขอทรงประทาน ให้กับข้าพระองค์ และพี่น้องของข้าพระองค์ผู้เชื่อในพระองค์ ให้มีอย่างบริบูรณ์ ในสิ่งดีทุกอย่าง เพื่อพวกเราจะทำการดี เพื่อพระองค์ เพื่อพระเกียรติทั้งสิ้น จะเป็นของพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่แย่งเกียรติไปจากพระองค์เลย พระองค์สมควรที่จะได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซู เอเมน